เดินตลาดนัดยังไงให้มีโมเมนต์หวานหวาน เมื่อนุกปายไปเดินตลาด คนอื่นเขาก็เดินกันธรรมดา แต่คู่เฟือนจะธรรมดาได้ยังไงเนาะ เมื่อนุกลงคลิปพร้อมแคปชั่นว่าเขียนทาย และนุกก็เขียนหัวใจไปที่หลังของปาย เหมือนตอนเด็กเราเล่นเขียนหลังเพื่อนเลยจ้า แล้วแหมเพลงประกอบนะก็ชวนฟินจริงๆ แบบนี้เรียกแฟนได้ไหม อยากบอกว่าน่าจะเรียกได้นานแล้วนะจ๊ะ เจอโมเมนต์นี้ไปอยากถามว่าหวานเกินไปมุ้ย ทั้งเพลงทั้งที่เขียน ไม่เรียกคลั่งรักแล้วจะให้เรียกอะไรล่ะจ๊ะเนี่ย ส่วนอีกคลิปก็หวานไม่แพ้กันเลยจ้า แคปชั่นโควิดเราต้อง save คือคนโก้เดินประชิดติดตัวหมวยเลยจ้า บอกเลยว่า safe สุดๆ safe แบบนี้ใครเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะ น่าจะได้ฉายาเพิ่มอีกฉายา จากธนดมเป็นธนสิงห์แล้วละมั้ง คลั่งรักหนักมาก หวานจริงๆเลยจ้า